สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และเราเราก็มาอยู่ในเกม Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่หกแล้ว M A N G A P D F เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ อาจจะมีของจีนปนๆมามั่งนิดนึง ก็เข้าไปดูได้ มันมีหลายเรื่อง โอเค แล้วตอนนี้ผมมีเวลเท่าไหร่ เวลขึ้นมาอีกห้า ผมก็ที่จริงถ้า คือผมหยุดมาสองอาทิตย์แล้ว ผมว่าเขาน่าจะมาขายซิม แล้วคือผมจะหาซิมที่ร้านเนี้ย ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ซื้ออะไรมากไงเต็มที่ก็กลางวันอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งวันพุธวันอังคารอะไรอย่างเงี้ยนะ เล่นสักวันหนึ่งเออ ต้องเข้าใจเข้าใจผมด้วย แล้วเงินในเกมเนี่ย เห็นผมมีสองล้านเนี่ย จริงๆไม่ใช่นะ ผมมีเก้าเก้าล้านจนทะลุจนมันแบบเล่นเป็นอีกรอบนี่อีกกลุ่มหนึ่งเออโอเค เราก็เข้ามาในโรงละคร แล้วคุยกับคนนี้นะครับ แล้วก็เดินไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลงไปเลย นี่เขาเขาเป็นแบบพวก พวกแบบยังไง พวกวายร้าย คือการเล่นตอนนี้มันจะมีแต่คุยกับเนื้อเรื่องนิดหน่อย นี่นี่เขาเต้นใหญ่เลย เราปลอมตัวเข้าไปไงนี่โอเคตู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 ต่อไปเราก็จะออกจากตรงนี้เมืองนี้พอเราได้ฝึกวิชามาแล้ว เราก็ปลอมตัวไงเออฝึกวิชาปกิเน จะเข้ามั่งจะเข้ามั่ง ไม่เห็นเห็นย่างเห็นย่าง คือ อ่า เฟลิน่าเนี่ย มันยังไม่หาย อ่าโรคอี ตาพิษอะไรเนี่ย ถ้าเราเอาตัวเขาขึ้นต้นเล่น เขาก็จะ จะเดินแบบยังไงมองไม่เห็นทางนะ เนี่ยเห็นว่าผมนะนั่งคุยนั่งกดเนี่ย กว่ามันจะผ่านกว่าจะอะไรเงี้ยเออเราก็ดูให้ดูให้ดู แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป อ่า กับกลุ่มพวกนี้ กลุ่ม Black Cat ไม่ ผมอ่านชื่อใน อ่าภาษาอังกฤษมา นี่ เดินไปไม่ได้นะต้อง ต้องเต้นเนี่ยนะ ดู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  ดู ดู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  นานเนี่ย นี่ number one และ number three เหรอ พวกนี้มันชื่ออะไรนะ Black Demon มั้ง นี่โอ้ย นั่งกันเป็นแถวเลย นอนนอน เดี๋ยวไอ้ตัวไอ้ Black Cat อะไรอ่ะ มันจะกลายร่างเป็นพวกปีศาจนะ ต่างคนต่างนอน คือผมอ่านใน อ่า เนื้อเรื่องที่เป็นภาษาไทยอ่ะ มันก็ ไม่ได้บอกอะไรมากนะ เออ ก็อย่างว่าแหละ ถ้าจะเขียนเป็นแบบเรื่องตัวนี้ทำอะไรยังไง คงยาวกว่านี้ แล้วเขาก็ไปส่งเรา แบ็คแคท เราก็ต้องไปทางขวานะครับ แต่ไอตัวแบ็คแคทเนี่ยมันจะ ไปแอบดูเรา ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอเค เรากดต่อนะครับ นี่วิ่งเลย วิ่งเลย เห็นป่ะ พอเราเห็นปุ๊บ วิ่งกลับ นี่ถอดชุด ถอดชุด แล้วนี่ตัวนี้ถอดทีหลังใช่ไหมปุ๊บก็เดินมา แล้วจะเห็น แบ็คคาร์ด แบ็คคาร์ด แปลงร่าง ปิ๊ง มันจะเอาระเบิดมาวางนะ แต่มันโชคร้ายมันเจอกับเพื่อนเรา ไม่นะ ไม่นะ ตกไปเลย แต่ด้วยการมัน อ่า ด้วย แรงระเบิดอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ อ่า สะพานขาดนะ เอื้อ แล้วก็เพื่อนเราไอ้ตัว ผมเหลืองๆเนี่ย มันตกลงไป เพื่อนเราตายไปแล้ว ไม่ใช่หรอก ผมว่ามันน่าจะ เอ่อ เข้ามาช่วยในตอนหลังอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็เศร้าเลยนะ ไปต่อ จูจู เราต้องเลี้ยวขวา ไม่อยากดูใช่ไหม ธรรมดากันอะ โอ้เป็นไง ตีเทียพันห้า นี่ยังไม่ใช่ท่านะ มันมีท่า ที่แทงรัวๆ อ่า ผมทำได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ กับ อ่า ไอ้ไม่ใช่กับ ไอ้เหน เออ พูดเพจ พูดเพจ เพราะผมเป็นคนพิการนะ ขี้เกียจสู้ แต่เราก็จะต้องมานั่งดูตรงนี้ คือไอ้คนพวกนี้มัน เป็นแบบยังไง เหมือนจะเป็นพวกเรา ผมก็ไม่รู้นะ เพราะใน อ่า บทสรุป นะ มันก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับ ไป ไป เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวตอนเขา เข้าไปใช่ไหม แล้วดูข้างล่าง มันจะมากันอีกเพียบ เห็นป่ะ ไปออกไปสู้กับมัน ไปสิบคน ยี่สิบสองนาทีอะ มีเวลาเล่นครับแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอไอ้ แบ็คแบ็คแคทไอ้แบ็คเดมอนอะไรเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู้กับเราไหน ตุ๊ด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  ไหนว่าเก้าเก้าอันนี้เปล่า จำไม่ได้นะ โทษสองร้อย ใช้นี้ ไปมัน โอ้โห เออเอาอันนี้แล้วกันอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยทางทางทาง โอ้เด็กๆล่วง อืมไอตัวที่มันมาเนี่ย ถ้าเราเลเวลเราสูง ตัวมันก็จะสูงตามไปด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ไม่ตายก็ดีแล้วล่ะ ถ้าเล่นแบบ อ่า เดี๋ยวค่อยมาเวลอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมมันว่างว่าง <laughs> คือจังหวะมันแบบยังไง ก็ต้องมาเล่นหรือไม่ดูว่าตอนเนี้ยผมทำอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะ นี่ นี่ไง เพชรติดเพชร แล้วจะทำยังไง นี่เลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะจำชื่อไว้ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษก็ แล้วเนี่ย ไอตัวตัวเนี้ยของนางเอกอะใช้แล้วว่าหายนะ เดี๋ยวก่อนไม่ไม่ใช่ตัวนี้ ใช้อ่าท่าเป็นท่า แต่ เดี๋ยวค่อยดูนะ นี่นะ อันนี้นะครับ หายใช่ไหมลูกตาหาย แต่เดี๋ยวพอเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่มีนะ แล้วก็เดินไปปุ๊บ กลับมาเหมือนเดิม เอ่อปล่อยมัน โอเค จริงๆไม่เติมก็ได้นะครับ ผมวิ่งมาให้ดูแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ไขปริศนา ไปด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายเลือกอันที่สองนะ แล้วก็ เปิดประตูฝั่งโน้นแล้วก็กดอันนี้เลือกอันนี้สามมั้ง นี่ แล้วเราก็กระโดด ตามลูกบอลมาแล้วก็เปิด ตรงนี้ จะมี ก้อนหินโผล่ขึ้นมา เห็นป่ะมันน่าจะ จบได้เวลามันประมาณสักยี่สิบจุดเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็เลือกอันแรกนะเพราะว่าจริงๆถ้าไม่เอาอันแรกหรืออะไรของเนี่ย มันก็ได้นะแต่ผมแบบเอออยากจะเล่นแล้วก็ อ่า มันผ่านอะไรอย่างเงี้ยให้มันเคลียร์เคลียร์เกือบหมด โอเคมาออกด้านนี้เห็นป่ะเราก็กระโดดไปใหม่ ทีนี้จะไปด้านซ้าย นี่ไงไอตัว ที่ทำให้เราติดพิษเนี่ยแหละ ขาเป็นสีอะนะ นี่ตรงเนี้ยกดกดแล้วมันจะมี รูอีกอัน แต่เราก่อนที่จะมากดเราก็จะมาเปิดนี่ก่อนได้อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับเพราะว่า ของเราก็มีเยอะแยะแล้วอะ ไปไปไป เดี๋ยวมาตีนานๆเราโดนที ติดพิษไม้ไม่ติด โอเค กดด้านนี้ด้านนี้ เอื้อ อันนี้ยาแก้พิษ ทีนี้ก็จะมากดครั้งสุดท้ายเพื่อเปิดประตูนะครับ โดยกดอันที่สาม แล้วก็สี่ แล้วก็สอง ผมนำจากมือซ้ายนะ แล้วก็อันที่ห้า แล้วก็ไปกดอันที่หนึ่ง เจ๋งไหมล่ะ แล้วตัวละครเราจะเดินเข้าไปเอง ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะหยุดไปแค่ตรงนี้ก่อน เห็นป่ะ เย้ ไปแล้ว